ก้อย เราเลิกกัน เธอกับฉันเลิกกัน ต่อจากนี้ไปเป็นแค่เพื่อนกันก้อย
โอ้โห นี่ทำร้ายจิตใจของผู้หญิงคนเดียวขนาดนี้เลยเหรอ
มองอะไรเนี่ยกระตก
เฮ้ย พักเที่ยงแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเข้าน้ำมัน
เฮ้ยพี่นิกกี้ครับลงไปกินข้าวด้วยกันไหม
ไปดิไปดิ
ไปไป ก้อยก้อยไปเปล่า
ได้เดี๋ยวตามไปนะ
ตามไปเหรอโอเคโอเค
ก้อย เรามีอะไรจะ บอกเธออะ
มีอะไรอะ
เราชอบเธอมากเลยอะ เธอคบกับเราได้ไหมอะก้อย
คบกับเราเหรอ
ใช่
เราก็ชอบเธอเหมือนกัน
แสดงว่าเธอจะยอมเป็นแฟนกับเราแล้วใช่ไหมก้อย เย้ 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 ก้อยแฟนนิกกี้
นี่แสดงว่า เธอสองคนเป็นแฟนกันแล้ว
พี่เพนเดี๋ยวแกไปดูต้นทางให้หน่อยนะเว้ย ถ้าเกิดครูมาตะโกนเรียกเราด้วย
คือจะจีจูเอ้ยจะจูจีกัน
ขยับไปสิขยับไปสิ
อุ้ย ถึงว่าทำไม FC ขาหื่นชอบ เดี๋ยวดูให้
ดูให้นะ
นี่เดี๋ยวจะส่งสัญญาณว่า วิ่งปุ๊บ
คือครูมา
ครูมา
โอเค
ปั๊บงุนงนคือครูยังไม่มา
โอเค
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 โอ้ยเป็นความรัก
นิกกี้ ปั๊บวุ่นวุ่น
ครูยังไม่มา จูจีต่อได้จูจีต่อได้ครูยังไม่มา
ปีนวึบ
ปีนวึบ
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
ก้อย เราเลิกกัน เธอกับฉันเลิกกัน ต่อจากนี้ไปเป็นแค่เพื่อนกันก้อย
โอ้โห นี่ทำร้ายจิตใจของผู้หญิงคนเดียวขนาดนี้เลยเหรอ
มองอะไรเนี่ยกระตก
เฮ้ย โอเค ก้อยไม่เป็นไรนะ โอ้มึงทำงี้ได้ไงเนี่ยนิกกี้
นั่งที่ลูกนั่งที่ อ้าว ใครร้องไห้น่ะ อ้าวก้อย เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมร้องไห้อย่างเงี้ย
ครูคะก้อยนิกกี้อะค่ะมาบอกเลิกก้อยอะก้อยก็เลยเสียใจร้องไห้ฟูมฟายแบบนี้ครู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นายนิกกี้ มาบอกเลิกก้อย
เมื่อกี้ครับ
บอกเลิกเมื่อกี้แล้วครบล่ะ
ครบตอนพักกลางวันครับ
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยคุยกันแต่ว่าเรียนก่อนนะลูกเนาะเรียนก่อนนะ อ่ะอึบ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  เปิดหน้า13การทดสอบปลูกพืชผักในดินล้วนปนทราย เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะอย่าลืมไปตรวจทานให้ดีว่าวันนี้ครูสอนอะไรเพราะว่าการสอบปลายภาคของเราเนี่ย สำคัญมากนะลูกนะอ่ะพอแค่นี้ค่ะลูกมา
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ก้อย ก้อย ก้อยครับเป็นแฟนกันอีกได้ไหม
เฮ้ย
เพิ่งเลิกกันไปตะกี้ไม่ใช่เหรอมาขอเป็นแฟนได้ยังไง
หาแฟนไม่ติดอ่างดีกว่า
แรงมากไอ้วาม
ก้อย ฟังฉันนะนี่อย่าไปคบเลยคนแบบนี้เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมันทำให้เราเจ็บใจ
คือเราไม่อยากโกหกแม่เราอะแม่เราไม่อยากให้เรามีแฟนตอนเรียนอะ แล้วเมื่อกี้ครูกำลังมาเราก็กำลังจะเรียนหนังสือไง แต่ตอนนี้ครูไปแล้วเราเลิกเรียนแล้วอะเรามีแฟนได้แล้ว ก้อย กลับมาเป็นแฟนกันนะ
คือ อย่างนี้ก็ได้
เป็นแฟนกันนะ
ได้งั้นเรากลับมาคบกันนะ
ก้อยมีแฟนชื่ออะไร
นิกกี้
นิกกี้มีแฟนชื่อก้อย
กลับมาคบกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วเราไปหาอะไรกินกันนะ
ได้สิ
ก้อย ถามหน่อย
อะไรเหรอ
ทำไม ถึง ชอบนิกกี้
ก็ดูซื่อบื้อดีฮะ
เอาตอบจากใจแล้วอะตอบจากใจแล้ว ตอบจากใจแล้วละ
อันนี้เราถ่ายกันอยู่ปะเนี่ย
พวกนายพวกเธอไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆอะ
ไม่เชื่อหรอกถ้าเป็นแฟนจริงก็ต้องหอมมือ ก็ต้องหอมมือกันแล้ว
เพื่อนไม่เชื่อก้อยมาเถอะไปเล่นไป
นี่ เด็กๆใครๆก็หอมกันได้ ถ้าเป็นแฟนจริงอะหอมแก้ม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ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 
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า